ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ คุณคำใสมูลกิตินะครับญาติมารอหน้าเวทีนะครับ คุณคำใสมูลกิติ เออฮะ ใครคำใสนี่เหรอ เอาคำใสนะครับ มีญาติมารอหน้าเวทีไม่รู้อยู่ไหน เออรออยู่ตรงนี้ใช่ไหม เออ
ขอบพระคุณค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางร้อยเอ็ดส่งเสียงดังๆเนี่ยจ้า เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งล่ะจ้า ขอบพระคุณค่ะปาดแม่ คือห้องข้างห้องแม่เด้แม่ระวังมืออื่นบ่มีเสียงนะแม่เด้อ
เราสอบไว้มืออื่นรางวัลที่หนึ่งสิออกแล้วล่ะ
แม่นบ่
แมน
โอ้ มาหลายปันนี่พ่อเดี๋ยวมาหาดูเดี๋ยวมาหาเลข
<laughs> อ่ะเมื่อมาแล้วจัดให้ลูก
โอ้
จัดก็เลยถือก็ถือแล้วแต่มันเขาไม่นาทีบอก
อย่าโถพ่อไม่ได้ไม่ได้บอกไม่ได้นะคะตัวเอง
ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะตัวเองไม่ได้นะคะ
ไม่ได้นะคะหมอลำเนี่ยช้าไม่ใช่หมอหวย ยังก่อแม่
คุณคุณคำคำใสกิติมหาเย่แล้วเย่แล้วมหาแต่ต้องหกโมงแรงกว่านะ
โอ้
โอ้มาเราให้นะให้หน่อย เจ้าก็ไม่อยากน้องมาล่ำเนาะเหรอ
โอ้ยเพื่อนกับสิยากละเครื่องเสียงหมอลำดังมาสั่น
คอย บอพอกับประกาศให้แล้วแล้วยังบ่พอใจอยู่ไหมเราเห็นจะได้สนะ
วันนี้มือมิก
มาหานักบริษัทคำใสมาเด้อพะนะ
มือนี้อมอดโอเคค่ะไม่อมอดสุดยอดอีหลีมือมีข้าวต้มเสียงให้เพื่อนแน่โตมือแน่พี่น้องเร็วมือมีสาวน้อย ผู้ใดว่าอมอดข่อยเย็นนี่เหรอ
เออสร้างเถาะสร้างเถาะลูกสร้างเถาะ
บ่หยอกกันแน่จักหน่อยเด้อจ้าเด้อ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจอยู่ด้านหน้าเวทีหลายคนนะคะเนาะไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์คักโพดอายก็ได้หักที่น้องโอนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใด ละน้อ บัดนี้ ขอบพระคุณหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวนะคะ
กับงานเพลงใหม่ล่าสุดผู้บ่าวคนแรก วันนี้วันแรกเช่นกันนะครับ
เบิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อายไปคันไป ยอง บ่สนคำไผดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักเป็นหัก เลขหัดมาออกต่อกาบไอมีคนไม่แบบบ่งดกันคัก ไอแค่มาตั ใจหัก ได้ใจแล้วอายก็แซวหนี งายทองปังงางปานผู้กองนาหารหมอลำ ใจถืออายเอาตีนยำมุนบ่ยังมองดี พร้อมกันจ้า ผู้บ่าวคนแรกกะแห่โอกหักกะเห็นกันคักโคตรอายก็ได้หากพี่น้องก็อ่อนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใจละน้อบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่พุ่นตี อายละปีผากังยัง โอ้ ยทิมน้องเธอ ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อที่ให้กำลังใจหลายๆที่หลายห้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เด้อจ้าขอบพระคุณนะคะระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ อีกรอบนะจ๊ะ ไงทองปังงาง ปานผู้กองนาหารหมอ ลำ ใจถืออายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกกะแห่โอกหักกะเหตุการณ์คักโพดอายก็ได้หากพี่น้องโอนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใดละน้อบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่พุ่นตี อายละปีผากังยางนี้โอ้ ยทิมน้องเธอ ผู้บ่าวคนแรกก็อกหักเลยโอ้ย คือเสียใจ แท้นอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พิเศษพิเศษอีกหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันนะคะเด้อ ค่อยๆจัดเด้อแม่เด้อ ได้มา เสียงคนลื สาวสาวร้อยเอ็ดจ้าส่งเสียงดังๆหน่อยจ้า
ตาย คอยบอกแล้วอย่าให้อ้ายคอยนอนหลายกูจะเป็นจี้ สองมือแล้ว
ฮอดเวทีบ่เนี่ย
สองมือแล้วเนี่ย
ฮอดบ่เนี่ย
แต่ว่าแล้ว เตะ
เสียงปรบมือสวดๆจ้า ขอบพระคุณนะจ้าเด้อขอบพระคุณ